สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์รถเสียบนทางด่วนหรือว่าทางมอเตอร์เวย์นะครับว่าควรจะทำอย่างไรนะครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับผมเมื่อรู้ว่ารถเริ่มมีปัญหานะครับขอให้คุณตั้งสตินะครับพร้อมกับเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินนะครับเพื่อเป็นสัญญาณบอกรถที่ขับตามมานะครับและพยายามขับรถเข้าไหลทางด้านซ้ายให้ได้มากที่สุดนะครับ ข้อที่สองนะครับหากมีอุปกรณ์เตือนเหตุฉุกเฉินนะครับเช่นป้ายสามเหลี่ยมสะท้อนแสงนะครับให้นำไปวางไว้ด้านหลังรถนะครับห่างจากรถประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ หากไม่มีอุปกรณ์เตือนเหตุฉุกเฉินเช่นป้ายสามเหลี่ยมสะท้อนแสงนะครับให้นำอุปกรณ์อื่นไปวางแทนนะครับเพื่อให้รถที่วิ่งมาเห็นเป็นจุดสังเกตได้นะครับป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนะครับ ข้อสามนะครับโทรขอความช่วยเหลือที่สายด่วนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับการทางพิเศษแห่งประเทศไทยเบอร์โทร หนึ่งห้าสี่สาม นะครับดอนเมืองโทเวย์ หนึ่งสองสามสาม นะครับ คอลเซ็นเตอร์มอเตอร์เวย์ หนึ่งห้าแปดหก นะครับตำรวจทางหลวง หนึ่งหนึ่งเก้าสาม นะครับ มอเตอร์เวย์สายเจ็ดหรือว่ากรุงเทพชลบุรีนะครับ ศูนย์ สาม แปด ห้า เจ็ด เจ็ด แปด ห้า สอง สาม นะครับ มอเตอร์เวย์สายเก้าหรือว่าบางปะอินบางพลีนะครับ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง นะครับ สี่นะครับในกรณีที่ไม่สามารถใช้โทรศัพท์มือถือได้นะครับหรือว่าโทรศัพท์แบตหมดนะครับ ให้มองหาโทรศัพท์ฉุกเฉินนะครับสีส้มนะครับที่ติดตั้งไว้บนทางด่วนนะครับทุกระยะ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน เมตรนะครับ เพียงกดปุ่มบนเครื่องนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่รับสายเพื่อสอบถามปัญหาที่คุณได้รับและจุดที่คุณอยู่นะครับนั่นก็คือหลักกิโลเมตรที่เท่าไหร่นะครับโดยสามารถสังเกตได้จากขอบทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับจะมีตัวเลขกิโลเมตรกำกับอยู่นะครับ ข้อที่ห้านะครับระหว่างรอเจ้าหน้าที่มาช่วยอาจจะนั่งรออยู่ภายในรถพร้อมคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับหรือยืนชิดขอบไหลทางก็ได้นะครับแล้วแต่กรณีด้วยนะครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์ขณะนั้นนะครับ ที่สำคัญนะครับไม่ควรลงจากรถโดยไม่จำเป็นนะครับเพราะอาจจะเกิดอันตรายขึ้นได้นะครับ ส่วนกรณีของผมนะครับเบรกแตกนะครับผม ผมก็ได้ขับรถมาจากภูทับเบิกนะครับ ไปจังหวัดเลยแล้วก็ไปเชียงคานนะครับ จากนั้นก็ขับกลับมาที่กทมนะครับ ใช้ระยะทางก็เยอะอยู่นะครับ เป็นพันกิโลนะครับ ขึ้นเขาลงเขานะครับ แต่ก็มามีอาการเบรกแตกนะครับ ก็คือเหยียบเบรกไปแล้วก็จมนะครับ แล้วก็เบรกรถไม่อยู่นะครับ จากนั้นเริ่มรู้สึกว่าเบรกผิดปกติแล้วนะครับ ก็จะได้จอดรถเข้าข้างทางนะครับ แล้วก็โทรหาเจ้าหน้าที่นะครับ ไม่นานนะครับ เจ้าหน้าที่ก็มาให้ความช่วยเหลือนะครับ พร้อมสอบถามอาการนะครับ โดยปกตินะครับ ผมมอเตอร์เวย์ก็จะมีรถยกนะครับ ลากไปยังจุดลงที่ใกล้ที่สุดนะครับ ให้ฟรีอยู่แล้วนะครับ แต่เนื่องด้วยผมต้องการที่จะใช้รถนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะครับ อู่ซ่อมก็ ค่อนข้างที่จะปิดเยอะนะครับ แล้วเจ้าหน้าที่ก็ประสานงานให้จนได้นะครับ ให้รถยกมายกให้นะครับ ไปอู่ที่เปิดทำการอยู่นะครับ บริเวณแถวรังสิตนะครับก็จะเปิดอยู่นะครับ ค่าใช้จ่ายก็ประมาณพันกว่าบาทนะครับ ในการใช้รถยกนะครับ ขอบคุณมากครับผม